ชมพู่ อารยาแอบหนีลูกร่วมฉลองความปัง Sakana Collagen X10 ยอดทะลุ 2 ล้านกระปุก การปรากฏตัวของแม่ชมทั้งทีต้องมีความปัง ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผม รวมถึงสตอรี่ในการปรากฏตัวแต่ละครั้ง และล่าสุดแม่ชมหนีพี่พายุ พี่สายฟ้า และน้องแอบิเกล โชว์เดี่ยวแบบสวยๆ ร่วมงาน Vigor's Night 2 ที่จัดขึ้นโดย โรสโก ไทยแลนด์ แบรนด์อาหารเสริม และผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้า ณ โรงแรม Capella Bangkok งานนี้บอกได้เลยว่า ปัง ปัง ปังแม่
จริงๆก็เข้าปีที่ 2 แล้วนะคะ ที่ปีที่แล้วเราก็เพิ่งฉลองยอดขาย 1 ล้านกระปุกไปแล้วก็ปีที่
อืม
2 ก็ถึงเดินทางมาถึง 2 ล้านขวดก็ต้องแบบว่า เป็นความรู้สึกที่ดีใจมากกว่าค่ะ ที่ได้การเดินทางนี้มีพี่ชมเดินทางมาด้วยกันตั้งแต่วันแรกของซาคานะที่แบบเริ่มเป็นที่รู้จักกับทาง ลูกค้าคนไทยทุกคน จริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ที่ซาคานะเปิดมาเนี่ยเราขายได้ถึงประมาณ 400,000 500,000 ชิ้น ในตอนที่ยังไม่ได้มีพี่ชมเป็นพรีเซนเตอร์แต่พอพี่ชมเข้ามา
อืม
โอ้โห ทุกอย่างก็ scale up แบบว่า
พุ่งทะยาน
พุ่งทะยานจริงๆ ตรงที่ว่าทุกคนด้วยความที่พี่ชมเนี่ย
ครับ
หยิบจับอะไรก็โซเอาขาดตลาด แล้วพอวันนี้ที่เราได้ร่วมงานกันอย่างที่บอกว่ามันเป็นความดีใจมากๆ แล้วก็ ว่าการเดินทางมาถึงวันนี้ ความเชื่อมั่นส่วนหนึ่งที่ลูกค้าไว้ใจก็ได้มาจากที่พี่ชม แต่ว่าให้เขาเรียกว่า ลุยอยู่ตรงนี้ไปกับเรา แล้วก็ represent เป็นไอคอนของเขาจนตอนนี้Sakana Collagen X10 กลายเป็นชื่อว่าคอลลาเจนแม่ชมไปแล้ว เพราะทุกคนอยากสวยแบบแม่ชม ใช่แต่ถ้าตัวซาคานะเนี่ย ในวันที่เราเริ่มทำเนี่ย เราคิดแค่ว่าถ้าคนนึกถึงอาหารผิวอะเขานึกถึงประเทศอะไร เราก็เลยไปถึงประเทศญี่ปุ่น นี่คือความแตกต่างที่จริง ๆ ในโอกาสเมื่อ 2 ปีที่แล้วน้อยคนมาก ๆ ที่เป็นเจ้าของคนไทย แล้วก็ไปผลิตสินค้าที่ต่างประเทศถ้าเราเห็นอาจจะเห็นในเคาน์เตอร์แบรนด์อย่างเดียว
ครับ
นี่เลยเป็นความแตกต่างว่าตอนที่เราไปผลิตต่างประเทศ เราก็ตั้งใจทำให้เป็นมาตรฐานสากลระดับสากลจริง ๆ แล้วเหตุผลนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้พี่ชมเลือกน้องปลาซาคานะด้วยด้วยความที่น้องผลิตที่ญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็มาในรูปแบบที่แตกต่างตรงที่รูปลักษณ์ของเขาก็ถูกจดจำว่าเป็นน้องปลา แล้วก็เห็นน้องปลาก็คือนึกถึงโรสโกเลย แล้วก็เราก็ตั้งใจทำให้แบบเป็นที่จดจำแล้วหลังจากนั้นก็คือเกิดการซื้อซ้ำต่อนะคะว่าเพราะเขาไม่สามารถหาได้จากที่ไหน อย่างคือวาวเชื่อว่าการที่วันนี้แบรนด์แบรนด์หนึ่งจะมีพรีเซนเตอร์เนาะ เราไม่ได้แค่เลือกพรีเซนเตอร์แต่พรีเซนเตอร์ต้องเลือกเราด้วย นี่คือความเชื่อของเราเลย ในวันที่คิดว่าอยากให้พี่ชมมา present ซาคานะเนี่ยก็คิดแล้วว่าการบ้านคือจะทำยังไงให้พี่ชมเลือกเรา หรือว่า
อืม
มั่นใจหรือ trust ในแบรนด์ที่เขาจะได้ใช้ชื่อเสียงของพี่ชมเนี่ยในการที่มาทำงานร่วมกัน ซึ่งตรงนี้สำคัญมาก เราก็เลยทำการบ้านกันหนักมาก แล้วก็เหตุผลคือพอรู้สึกว่าสำหรับวาวคือพี่ชมคือที่หนึ่งในใจมาตลอด
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าไม่ว่าพี่ชมใช้อะไรเราเองอ่ะ <laughs> ก็จะแบบว่าตามพี่ชมตลอด เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งได้ร่วมงานกับพี่ชมมันคงจะเป็นอีกหนึ่ง step ที่เราได้เติบโตมากๆ
ก็ดีใจด้วยจริงๆก็ เห็นกันตั้งแต่วันแรกๆอะไรเงี้ยค่ะวันที่เจอน้องวาวกับน้องหนึ่งครั้งแรกก็ตอนนั้นท้องลูกคนแรกอยู่
ครับ
ใช่
ค่ะท้องลูกคนแรกแล้วก็วันนี้ก็ท้องสองแล้วนะก็เรียกว่าคือเติบโตทั้งในเรื่องของไซส์ครอบครัวทั้งธุรกิจแล้วก็ทุกๆอย่างอะค่ะก็ดีใจที่
<laughs>
ได้แบบว่าเดินมาด้วยกันถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้มาจาก ชมอาจจะไม่ได้มาจอยตั้งแต่ว่าตอนศูนย์นะแต่ว่า
อืม
ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่แบบที่เดินมาด้วยกันนะคะก็อย่างที่บอกค่ะก็รู้สึกดีใจเพราะว่าส่วนหนึ่งที่วันนั้นที่มาคุยกันแล้วก็รู้สึกว่าอยากร่วมงานด้วยก็คือว่าเห็นไฟของทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นไฟของน้องแล้วก็
ครับ
เชื่อมั่นในสิ่งที่เขาทำแล้วตัวเขาเองเขาก็เชื่อมั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่านะเราแบบเรามองไม่ผิดจริงๆก็คือไม่ใช่แค่ในเรื่องของตัวมาตรฐานของ product อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า จะเห็นว่าทั้งสองคนคือแบบขยันแล้วก็สู้ตายมากในเรื่องของ marketing อะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่แปลกใจว่าเอ้ยแบบว่าทำไมมันวันถึงมีวันนี้ถึงแตะ2ล้านขวดแล้วจริงๆก็อย่างที่บอกคือ
อืมครับ
product ดีดีแล้วยังไงให้คน repeat ให้คนใช้ต่ออะไรเงี้ยแล้วก็ ทีมงานอะไรเงี้ยค่ะตัวแทนที่ทุกคนแบบว่าก็มีความเชื่อมั่นแล้วก็แข็งแรงเพราะว่า
ครับ
เขาแบบเขา support ทีมเขาเต็มที่ทั้งในเรื่องของ marketing ทั้งอะไรอย่างเงี้ยทุกๆอย่างอะไรเงี้ยตัวชมเองก็ ผ่านงานผ่านอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าในส่วนของงาน ที่เราทำด้วยกันอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ production หรือว่าเรื่องของกระแสอะไรเงี้ยก็คือได้รับการตอบรับที่ดีมาตลอดก็คือเขาไม่ปล่อยผ่านอะไรเลยอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าความสำเร็จเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องฟลุกอะมันก็มามันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างซึ่งมันควรจะต้องมีวันนี้คือ deserve อะ
โอ้โห พี่ชมสะกิดมาเรียบร้อยแล้วค่ะว่าต่อไป 10 ล้านขวดนะ
อ่ะก็ต้องตั้งเป้าหมายให้ถึง
<laughs>
ต้อง
ต้อง
ไปถึงแม่พูดแล้วก็ต้องทำให้ได้
go on ให้ถึงได้
<laughs> เพราะฉะนั้นก็ road to 10 ล้านขวดแล้วบวกกับว่าในปีหน้าเราก็ในชื่อเสียงที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเนี่ยเราก็แบบว่ารู้สึกว่าเป็นอีกก้าวที่ success มากๆ เราก็อยากที่จะให้สิ่งที่เกิดขึ้นในไทยได้ขยายออกไปสู่โลกภายนอกแล้ว Rose Gold ก็อยากที่จะก้าวสู่ global brand แล้วก็เราเริ่มเปิดที่ 5 ประเทศแล้วในตั้งแต่ตอนนี้จนถึงปีหน้าก็จะได้เห็น Rose Gold ก้าวสู่ global แล้วก็อยู่ในประเทศ ได้นำชื่อเสียงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยไปสู่ข้างนอกมากขึ้นค่ะ